เคยไหม บางทีร่างกายต้องการทะเล ทุกคนเป็นไหม กับการการที่เรามาทะเลเพื่อมาผ่อนคลาย หรือมาหาใครสักคน ไม่ว่าจะสุข ทุกข์หรือเศร้า เราก็มาได้ สวัสดีทุกคนครับ กุ๊กไก่เองนะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสในการพักผ่อนที่ตัวเองและครอบครัวมาพักผ่อนบ่อยมาก นั่นก็คือที่ DusitThani Pattaya รีสอร์ทสุดหรู พัทยาตอนเหนือ เชื่อไหมว่าบ่อยแค่ไหน บ่อยจนที่ตัวเองเป็นสถานะ elite ไม่รู้สินะ ทำไมถึงชอบมาที่นี่ อืม มันไม่เหมือนที่อื่นอะ อยากรู้ใช่ไหมว่าที่นี่มันพิเศษยังไงกับที่อื่นปะวันนี้จะพาทุกคนไปดูกัน ว่าทำไมกุ๊กไก่ถึงอยากจะมา present ที่นี่ อยากพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกัน พักผ่อนที่นี่ด้วยกัน สองวันหนึ่งคืน ณ DusitThani Pattaya ทุกๆครั้งที่มีการมานะ ไม่เคยนอนห้องอย่างอื่นนอกจากห้องคลับ ทำไมห้องคลับที่นี่มันพิเศษยังไงกว่าที่อื่นนั่นหรอ ปะเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันพิเศษกว่าที่อื่นอย่างไร และที่ทุกคนเห็นนี้คือห้อง Club Grand Room ห้องที่เราจองมานั่นเอง ที่โรงแรม DusitThani Pattaya เนี่ยมีห้องหลาย type เลยนะ แต่ละ type ที่ตัวเองชอบมากที่สุดก็คือ Club Grand Room Club Grand Room เนี่ยเป็นห้องที่มีความ luxury ห้องกว้างขวาง มีเอ่อ facility ครบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเตียง ห้องน้ำ ระเบียง ปะ ไปพักผ่อนกันดีกว่า ก็ตอนนี้นะฮะ ถึงแล้วห้องที่เราพักนะฮะ และนี่คือ facility ในห้องนะครับ เตียงนอนใหญ่ๆ แล้วก็มีด้วยเค้กเอาจริงๆ คือขอบคุณมากนะฮะ ชอบมาก จริงๆ ชอบกินเค้ก และนี่สิ่งที่ชอบมากของดุสิตคือมาการองและช็อกโกแลตนะฮะ ที่แน่ๆคือดุสิตเขามีข้อแตกต่างอะไรนะฮะ นี่คือผลไม้ครับ ความเป็นเอกลักษณ์ของไทยที่เขาแสดงถึงเอกลักษณ์นะฮะ ความเป็นไทยกับผลไม้นะฮะ มีทั้งกล้วยแอปเปิลส้มและเงาะ เป็นผลไม้ตามฤดูกาลอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆโรงแรมนะฮะ ว่าโรงแรมมี activity ในช่วงนี้อย่างไร แล้วก็มีอะไรนะฮะ benefit ให้กับลูกค้าของโรงแรมบ้างนะครับ โอเค ไปกันเลย มาจะมาพูดถึง Unity ในโรงแรมบ้างนะ โรงแรม DusitThani Pattaya เนี่ย มีห้องทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ห้อง ซึ่งออกมาแบบให้เหมาะกับครอบครัว นักธุรกิจ แล้วก็แขกเดินทางที่มา DusitThani Pattaya เนี่ย เป็นการบริการอย่างระดับ ห้า ดาว จะพูดจริงๆก็ว่าได้ว่าเป็นการบริการแบบ Luxury ในระดับตำนานแรกๆของประเทศไทย <laughs> นี่แหละเป็นสิ่งที่กุ๊กไก่ชอบ อ่ะ ที่นี่มีอะไรบ้าง มีคอมให้ใช้งาน มีห้องคลับ ห้องคลับเนี่ยพูดตรงๆว่า โอ้ เป็นภาพแบบพาโนรามาที่มองกระจกไป เราเห็นท้องทะเล มีเครื่องดื่มให้ตลอดวัน มีขนม โอ้โห อร่อยคือแบบฟินมาก ก็วันนี้อยากจะบอกว่ามาพัทยาคือไม่ได้ไปไหน ก็คือสถานการณ์แบบนี้นะฮะ เราก็จะอยู่แต่ในโรงแรมมาพักผ่อนเท่านั้น ก็วันนี้ก็มานั่งริมระเบียงแบบชิลมาก ชิล ชิลจริงๆ มองวิวพัทยา อ่ะ สงสัยภาพมันแดดสะท้อน อ่ะ สักหน่อย เห็นไหม ตอนนี้ก็เย็นแล้ว เดี๋ยวก็จะไปกิน happy hour แล้วก็ไปกินวันนี้เขาน่าจะมีอ่านะบุฟเฟ่บาร์บีคิว ต้องบอกก่อนนะฮะว่าที่มาวันนี้คือมันอยู่ในช่วงก่อนสถานการณ์ควบคุมมาตรการเข้มนะฮะของโควิด สิบเก้า ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้นะฮะ ก็ไม่ดราม่ากันนะทุกคน ชิลมาก นั่ง นั่งพื้นด้วย อ่ะ sit down sit down in เอ่อ on กระเบื้องนะจ๊ะ อ่ะ ฝากด้วย ไปกินข้าวก่อนนะครับ เจอกันตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปกินบุฟเฟ่ต์นะฮะ ที่ห้องอาหารเดอะเบร DusitThani Pattaya นะฮะ เราก็ได้จองโต๊ะกับทางโรงแรมไปแล้ว ไม่มีคนเลย เงียบมาก ช่วงนี้เป็นอยู่ในช่วงที่คนน่าจะเริ่มอยู่กับบ้านแล้วนะฮะ ก็เงียบมากเลย อ่ะ ไปกินข้าวกันดีกว่า ดูกันว่าอาหารจะน่ากินขนาดไหนนะจ๊ะ
และที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือลายบุฟเฟ่นะฮะ บาร์บีคิว ไม่ว่าจะเป็นเนื้อบาร์บีคิว เนื้อแกะบาร์บีคิว เนื้อหมูบาร์บีคิว ซีฟู้ด ไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาหมึก แซลมอน
ขอบคุณครับ
โอ้โห จะบอกเลยว่ามันดีมาก และนี่ก็คือที่เราสั่งมาได้แก่ผัดไทย
ดุสิตผัดไทย
ผัดไทยที่ดุสิตดีมาก บอกเลยว่าฟินสุดๆ อาหารทะเลก็สด
นี่
และถ้ามาดุสิตสิ่งที่พลาดไม่ได้คือส้มตำไทย
แต่นี่แต่ไม่
ส้มตำไทยดุสิตนี่คุณพระฟินมาก และนี่จะบอกว่าอาหารที่เราตักมาในวันนี้นะจ๊ะ มันก็ <coughs> เสียงไม่ดี อันดับแรกอ่ะหมึก อือหือหมึกสดสดฟินฟินอ๋อ งอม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 อร่อยมากเด้งฉ่ำมากทุกคน อ่ะแซลมอน ได้ข่าวว่าคือแซลมอนจาก เอ๊ะ ดุสิตหรือ DusitThani หรือนอร์เวย์นะ อือหือ ฟิน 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 ตาลอยเลยแล้วล่ะตาลอยเลย มันดีมากคุณ คือแบบ ฟิน อ่ะ แล้วมาต่อมาคือ ผัดไทย ผัดไทยที่นี่คือต้องบอกว่าเป็น the best seller ที่ต้องมา คือเส้นดีน้ำ เส้นคือฟินมาก จะบอก อืมหืมอ่ะ ตักคำใหญ่ๆเข้าปาก อ่ะ กินตามกัน <laughs> เป็นผัดไทยที่ไม่เหมือนที่อื่นจริงๆ so good นะจ๊ะ แล้วสิ่งที่มาคือส้มตำ ส้มตำไทยที่บอกว่าทำไมที่นี่ต้องมากินคือ ที่นี่คือส้มตำรสชาติเป็นเอกลักษณ์มาก ฟิน มะกอกกรอบๆเครื่อง ส้มตำไทยคือดีมาก มันเป็นดีแล้วทุกคน อ่ะ ขออนุญาตไปกิน enjoy กับอาหารก่อนนะทุกคน หิวมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน เช้า
เราพักกันที่ห้อง แปดหนึ่งเก้า ทุกคนนอนหลับฝันดีครับ bye bye good night โอยาซึมินาไซแล้วพรุ่งนี้เจอกันจ้ะ นอนแล้ว และแล้วคืนนั้นก็มีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ก็ครอบครัวก็ นำเค้กมาเซอร์ไพรส์แล้วก็ตกใจมาก คือวันนั้นปิดไฟนอนไปแล้ว <laughs> แล้วก็ตลกมากกับพี่ตัวเอง คือการร้องเพลง birthday แต่คือ อ่ะ เอ่อ ปิดเสียงนางนะ เพราะนางเป็นคนอาย ก็ขอขอบคุณมากนะ โอเค ไปนอนกันต่อดีกว่า พรุ่งนี้เจอกัน
Good morning อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ก็วันนี้ตื่นขึ้นมากับพร้อมสายฝน เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝน จะหาใครบางคน ดูสิ ท้องฟ้าวันนี้คือ โอ้โห มืดเลย มืดมาก มืดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ก็เช้านี้ตื่นมาตั้งแต่หกโมงเช้าฮะ มันตื่นไปเองเนาะ อยากจะพักผ่อนมากกว่านี้ แต่ก็ อ่ะ ตื่นมาสูดอากาศยามเช้ากับพร้อมสายฝน กับหาดพัทยา แหลมบาลีไฮส์ แล้วก็พัทยาซีตี้ แล้วก็ตรงนู้นคือเกาะ ล้าน เกาะล้าน ไม่รอเรือสิ เกาะล้าน อ่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำลงไปทานข้าวกันดีกว่า วันนี้ก็จะนอนทั้งวันนะฮะ ก็ ทางโรงแรมให้เราเช็คเอาท์ได้ถึงหกโมงเย็นเลย
มาทุกคนเช้านี้จะพาไปดูอาหารยามเช้ากัน วันนี้กุ๊กไก่ก็ตื่นมาสายพอสมควร ก็ไปไปกินข้าวเช้ากันครับ เป็นกุ๊กไก่เป็นคนแปลกตื่นมาต้องกินก๋วยเตี๋ยว ตัวเองได้สั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหมูสับ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวยามเช้า อืม มันเหมือนได้สดน้ำร้อนๆนะ <laughs> จะบอกว่าครัวซองDusitThaniเนี่ย อร่อยและฟินมาก อันนี้ต้องบอกก่อนไปเลยนะว่าที่นี่คือ the best ครัวซอง และนี่ก็คืออาหารที่เราตักมานะ ก็มี scramble แฮมไข่ดาวก๋วยเตี๋ยวครัวซองนี่คือขาดไม่ได้เลย ครัวซองดีมากป่ะขออนุญาตตัวไปกินข้าวเช้าก่อนนะ แล้วก็อยากจะพาเดินเที่ยวนะจ๊ะ หลังจากกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วกูไก่ก็พาทุกคนมาเดินเล่นนะฮะ รอบดุสิตนะ ในวันที่สองนี้ที่เรามาถ่ายทำก็อากาศก็คือเริ่มมีฝนโปรยปลาย บรรยากาศข้างนอกก็คือช่วงนี้คือเงียบมากฮะ ปกติแล้วคือดุสิตเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่านักท่องเที่ยวก็จะเป็นพวกชาวต่างชาติเนาะ แล้วก็คนไทยก็จะมาปะปายบ้าง แต่ดูสิสถานการณ์แบบนี้ใครจะมาเที่ยวจริงไหม แอบสงสารแล้วก็คิดถึงเนาะ คิดถึงว่าวันหนึ่งจะมีนักท่องเที่ยวกลับมา ทำให้โรงแรมนี้ดูครึกครื้นอีกรอบหนึ่ง อ่ะ เราไปกินข้าวเที่ยงกันดีกว่า วันนี้คือตั้งใจมากินก๋วยเตี๋ยวเรือตอนเที่ยง จะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่คืออร่อยมาก รวมถึงอีกหนึ่งสิ่งก็คือไก่สเต็ก ไก่สเต็กต้องบอกกันเลยว่าเป็นไก่สเต็กในตำนานจริงๆที่อยู่คู่กับดุสิต ไม่ว่าจะเป็นดุสิตที่ไหนก็แล้วแต่ คือสเต็กที่นี่คือดีมากครับ แล้วก็ดื่มด่ำกับม็อกเทล เลมอนมาจิโต้ คือดีมาก คือเป็นการที่แบบกินข้าวเที่ยงในวันนั้นคือฟินสุดๆ
เอาจริงนะ การมาเที่ยวครั้งนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้คือผู้คนเงียบมาก แล้วก็ไม่มีใครมาเที่ยวนะตอนนี้นะฮะ ก็เอาจริงๆเหงานะ จะว่าไปคืออ่าจะกลับมาปกติอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทางผู้ประกอบการแล้วก็โรงแรมทุกๆคนด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็เป็น vlog ก็คงจะดื่มด่ำกับบรรยากาศภายโรงแรมDusitThani Pattayaนะฮะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะฮะ จะได้ไปเที่ยวอย่างเต็มแบบยังไงอะไปเที่ยวแบบมีผู้คนเข้าไปเที่ยวมากมาย แล้วก็เปิดบริการอย่างเต็มที่ในเร็ววันนะครับ ก็ยังไงนะครับ กุ๊กไก่ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กด See First ในการแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ ครั้งหน้ากุ๊กไก่จะพาทุกคนไปเที่ยวไหนนะครับ โปรดรอติดตามตอนต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีวันโลสนิยม แล้วเจอกันนะจ๊ะ สวัสดีครับ